18 นาฬิกาอีกหนึ่งคู่ครับประจวบพบกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดประจวบยังอยู่อันดับ 15 ครับรองบ๊วยอยู่ตอนนี้มีอยู่ 17 แต้มแต่ห่างจากโซนปลอดภัยแค่ 4 คะแนนนะครับเพราะว่าพอเขาไปได้ 6 แต้มทองมาบุกไปชนะโคราชบุกไปชนะบุรีรัมย์นี่ถือเป็น 6 แต้มสำคัญมากๆบวกกับเกมกลางสัปดาห์เล่น rotation ตัวผู้เล่นมากมายแต่ก็เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้ครับชนะชัยนาทไปเท่ากับว่า 3 เกมเยือนเนี่ยพวกเขาไปเยือนล่องมาตั้งแต่อีสานแล้วก็ลงมาหาฝั่งภาคกลางเนี่ยชนะรวดเลยครับในเกมเยือนถือว่าจุดหนึ่งคือโค้ชอิสระเองเริ่มที่จะหาจุดลงตัวในเกมรับได้แล้วนะปัญหาก่อนหน้านี้คือสลับสับเปลี่ยนในตัวเกมรับอยู่ตลอดล่าสุดตัวเลือกอย่างปวินวัฒน์ดูกลายเป็นตัวเลือกที่ลงตัวปวินวัฒน์ แล้วก็มีอันโอลาฮวัชนะครับแล้วก็ใช้ตัวอย่างทิตาวีมาเล่นนะทิตาทอดขยับกันไปในตำแหน่ง3เซนเตอร์ดูลงตัวแต่ปัญหาคือเกมรุกเนี่ยทางด้านของตาอัวแล้วก็ซุนนิสะอาดเนี่ยหายไปเลยครับในช่วงหลังก็วิลเลนมอต้าต้องเล่นคนเดียวแต่ว่าก็ถือว่าเก็บแต้มได้ประเด็นคือในลีกก่อนหน้านี้10 นัดเนี่ยไม่ชนะเลยนะครับแต่มาชนะ2นัดนี้ถือว่าเป็น6แต้มที่ทำให้พวกเขามีลมหายใจอีกเฮือกหนึ่ง แต่ว่าในเกมในบ้านเนี่ยเป็นปัญหาเพราะว่าปีนี้ครับที่สามอ่าวทางด้านของ ประจวบยังไม่ชนะใครในเกมลีกนะไม่น่าเชื่อเหมือนกันสามอ่าวที่เคยแข็งแกร่งมาโดยตลอดในยุคที่ผ่านมาปีนี้10นัดเสมอไป4และแพ้ไป6ที่สำคัญคือแพ้รวดมา3นัดช่วงหนึ่งของการลงเล่นในบ้านต่อเนื่องที่ควรจะมีแต้มเนี่ยพวกเขาไม่ชนะเลยอันนี้คือปัญหาสำคัญที่ทำให้ถ้าประจวบแก้ตรงนี้ได้ผมเชื่อว่าหนีรอดตกชั้นสบายๆแต่เกมนี้จะเจอกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับทีมรองจ่าฝูงที่ต้องการ3คะแนนเพื่อไล่ล่าจ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์ตอนนี้พวกเขาตามอยู่5แต้มนะครับแล้วก็ในฟุตบอลลีกคัพเนี่ยก็ชนะ 3-0 เข้ารอบเรียบร้อยก็จัดตัวชุดเต็มเลยนะครับมองเห็นว่าโค้ชแบนโตตะวันต้องการถ้วยนี้เหมือนกันมีเพียงแค่วรุษเมฆมุสิกแล้วก็ทางด้านของณัฐวุฒิสุขสุ่มนะที่อาจจะเป็นตัวที่ไม่ใช่ตัวหลักในช่วงหลังที่ลงเล่นในเกมที่พบกับขอนแก่นนอกนั้นนักเตะอย่างเอเวอร์ตัน สุพรรณทองสงคิสตองโดพีรพัฒน์ปกเกล้าธิติพันธ์วิสรุต วันเดอร์ลุยส์เฮเบตี้ลงหมดเลยนี่ทำให้เห็นว่ามุ่งมั่นมากในฟุตบอลลีกครับและก็ดูว่าสภาพร่างกายจะเป็นอย่างไรกับการล่องไปหาประจวบในเกมนี้นะครับการจับตัวไม่มีปัญหาใดๆครับแล้วก็ใน2เกมหลังเนี่ย พวกเขาปลดล็อกมาได้จากเกมชนะสมุทรปราการ 2-0 นะครับถือว่าเป็นชัยชนะนัดแรกในเลก2แต่ก็ไปสะดุดเสมอราชบุรี 0-0 ทำให้ว่าความเสถียรของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่มีเท่าไหร่อันนี้สิ่งน่าสนใจแต่ว่าเกมเยือน4นัดหลังแพ้ไปถึง3นัดนะครับแล้วก็เสมอไป1ยังไม่ชนะใครก็ถือว่ายังแกว่งอยู่พอสมควรสถิติคู่นี้เจอกันครับ3ปีที่3อ่าว มีประจวบชนะ1เสมอ1แล้วก็ทรูแบงค็อกชนะ1โดยที่การปลดล็อกชนะ ที่3อ่าวได้ครั้งแรกเกิดขึ้นปีที่แล้วในยุคของโค้ชแบนนี่แหละ เกมที่น่าสนใจคือการเจอกันของอดีตผู้ช่วยของอากิระนิชิโนะในทีมชาติไทยนะครับอิสระศรีทโลกับโค้ชแบนทศตวรรษน่าสนใจมาก โอ้คู่นี้มองยากนะผมมองว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับทั้ง2ทีมครับประจวบเจอทูแบงคอกทูแบงคอกเจอประจวบมีโอกาสออกเสมอสูงเหมือนกันแต่หาผู้ชนะผมมองไปที่ทีมเยือนทูแบงคอกแล้วกันนะครับมีโอกาสที่จะเก็บแต้มออกจาก3อ่าวได้ไม่ว่าจะเป็น1หรือ3แต้มนะครับ